สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม อยู่กับผม Network ผู้ดำเนินรายการเช่นเคยครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงดูเมะกัน รายการที่จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับอนิเมะที่กำลังจะฉายประจำซีซั่นใหม่กัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันดีกว่า โดยในคลิปนี้นี่ เรื่องที่ผมเอามาพูดเนี่ยก็คือเรื่อง Heroine Tarumono! Kiraware Heroine to Naisho no Oshigoto นะครับผม เรื่องย่อเนี่ยก็คือเรื่องราวของซูซูมิฮิโยริเด็กสาวต่างจังหวัดที่เข้ามาเรียนในโตเกียวที่โรงเรียนซากุระกาโอกะ เพื่อไล่ตามความฝันอย่างการเป็นนักกีตาร์ซึ่งตอนที่เธอกำลังมองหางานพาร์ทไทม์ทำสุดท้ายเธอก็ลงเอยได้เป็นผู้จัดการฝึกหัดให้กับวงไอดอลม.ปลายอย่าง Live X Live ที่มีเพื่อนร่วมห้องของเธออย่างซูเมยะยูจิโร่และชิบาซากิไอโซะเป็นสมาชิก โดยเรื่องราวจะมีการโฟกัสไปที่ตัวละครฮิโยริกับวงไอดอล Live and Live โดยอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยเป็นแนว music ล้วนเลยนะครับ น่าจะไอดอลเลยแหละ โดยสามารถดูถูกลิขสิทธิ์ได้ที่บิลลิบิลิฉายวันพฤหัสเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับผม ทางด้านสตูดิโอเนี่ยก็คือสตูดิโอเลดูสนะครับผม โดยผลงานที่เคยกำกับเนี่ยก็คือมาจิกับยูรุยูรินะครับ มาดูทางด้าน character แล้วก็นักพากย์กันดีกว่า มาเริ่มที่ตัวละครแรกเลยก็คือฮิโยริซูซูมินะครับผม ได้นักพากย์เป็นคุณอิโนริมินาเสะนะครับ โดยบทบาทที่เคยพากย์เนี่ยก็คือเลมจากรีซีโร่นะครับ ตัวละครที่สองเนี่ยก็คือยูจิโร่โซเมยะ ได้คุณโคคิอุชิยามะนะครับ ซึ่งบทบาทที่เคยพากย์เนี่ยก็คืออ่าราชามดจากเรื่อง Hunter x Hunter นะครับ ตัวละครถัดไปไอโซชิบาซากิได้นักพากย์เป็นคุณโนบุนากะชิมาซากินะครับผม ซึ่งบทบาทที่เคยพากย์เนี่ยก็คือมาฮิโตะจากจูจุสึนะครับ ตัวละครต่อมายูริฮัตโตริได้นักพากย์เป็นคุณอายาเนะซากุระนะครับผม ซึ่งบทบาทที่เคยพากย์เนี่ยก็คือกาบิจาก Attack on Titan แล้วก็ตัวละครสุดท้ายก็คือชิซุโร่ชิซุรุนากามุระนะครับผมได้นักพากย์เป็นคุณซาโอริฮายามินะครับผม ซึ่งบทบาทที่เคยพากย์เนี่ยก็คือชิโนบุจากดาบพิฆาตอสูรนะครับผม ก็สำหรับข้อมูลอนิเมะเรื่องนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้ให้ผมด้วยนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ